ฝนตกหนักค่ะทุกคนมาถึงที่ร้านนะคะ สภาพยับเยินมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่าก็เปิดผ้าไปแล้วนะคะ ทุกคนหน้าบูธของรักจังเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะโดนน้ำขังนะคะ แล้วก็ใบไม้ก็ร่วงลงมาจากเนี่ยค่ะชายคาเละเลยค่ะ ผ้าก็เปียกค่ะ ทุกคนชายคาผ้าของทางร้านก็เปียกนะคะเนี่ยค่ะ น้ำก็เข้าไปในมุมร้านส่วนหนึ่งนะคะ แต่ก็กวาดออกไปแล้วค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สภาพร้านหลังจากเปิดผ้าบูธออกมานะคะ นี่คือเป็นส่วนที่ของเจ๊อยู่ด้วยนะคะ แจมอยู่ด้านซ้ายของบูธนะคะ ส่วนตรงนู้นจะเป็นบูธเฉาก๊วยทุกคนดูนี่คือสภาพหลังจากเปิดหลังจากฝนตกค่ะ ก็จะมีใบไม้ <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ถังน้ำแข็งนะคะ เละเลยค่ะ ตอนนี้เจ๊ก็มาช่วยนะคะ ช่วยทำความสะอาดนี่ก็คือบูธเฉาก๊วยค่ะ ทุกคนดูสิคะ <laughs> น้ำแฉะจริงๆน้ำขังกว่านี้ใบไม้ก็เละกว่านี้นะคะ แต่ก็แม่บ้านก็ช่วยกวาดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยทำความสะอาดถังเก็บน้ำแข็งโชคดีที่เมื่อวานนี้ขายของหมดนะคะ น้ำแข็งไม่มีนะคะ ก็เหลือแต่ถังเปล่า แต่ว่าน้ำก็ไหลลงมาจากชายคาค่ะทุกคน ไหลลงมาจากชายคาแล้วก็มาขังอยู่ในถังแบบนี้ค่ะ เละสกปรกเดี๋ยวต้องทำความสะอาดล้างนะคะ นี่แม่บ้านก็ช่วยอีกแรงค่ะ น่ารักมากก็ช่วยกันกวาดนะคะ ทำความสะอาดถังกันใหญ่ค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวเขาไปตักน้ำสะอาดมาแล้วกัน เดี๋ยวเขาไปเติม อ๋อได้มาแล้วเหรอ อ๋อโอเค เดี๋ยวเอามา ค่ะทุกคนก็ทำความสะอาดกันไปค่ะ ล้างถังในเจ๊ก็ช่วยล้างถังน้ำแข็งนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถังน้ำแข็ง วางไม่ได้ค่ะ ต้องมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทำความสะอาดก่อนที่จะเปิดร้านขายของค่ะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะมีปลั๊กนะคะอาเฮียก็ช่วย นี่อาเฮียช่วยทำปลั๊กเขาเรียกว่าต้องเช็ดปลั๊กให้สะอาด ให้แห้งก่อนเนาะ อาเฮียเช็ดปลั๊กใช่ไหมคะถอดมาแล้วนี่ค่ะ เช็ดปลั๊กทำความสะอาดให้แห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะเปิดไฟค่ะทุกคนเพื่อความปลอดภัยค่ะทุกคนแต่ว่าไฟส่วนอื่นก็เปิดได้แสงสว่างอยู่นะคะนี่ไม่เกี่ยวกับปลั๊กนะคะ แต่ส่วนไหนที่เป็นปลั๊กที่โดนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำให้ หลังจากเคลียร์ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเปิดร้านเรียบร้อยแล้ว ก็เอาแพ็คเฉาก๊วยขึ้นมาวางบนโต๊ะแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ไว้สำหรับลูกค้ายกแพ็คกลับบ้านนะคะ วันนี้ลงของใหม่ไป 20 แพ็คค่ะทุกคน ปรากฏว่ายังเปิดร้านไม่เรียบร้อยดีนะคะ ยังไม่ได้เอาเฉาก๊วยลงจากรถ ลูกค้าก็มาถามหาแพ็คค่ะ ก็ได้ขายแพ็คไปเรียบร้อย ตอนนี้ เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคะ ทุกคนเฉาก๊วยแพ็คเหลือแค่นี้ค่ะ ก็ไว้สำหรับแช่ในตู้ให้ลูกค้าขายอีกไม่กี่แพ็คค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยอีกหนึ่งวัน วันรัฐธรรมนูญนะคะ หลังจากที่เมื่อวานตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะทุกคน วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ ก็ทางการก็จะหยุดชดเชยอีกหนึ่งวัน ก็จะมีลูกค้ามานะคะ อุดหนุนเฉาก๊วยของรักจังนะคะ แผ่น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 มาตรงนี้ค่ะ ก็มาดูตรงนี้นะคะ ยังมีถังแช่เหลือนิดหน่อยค่ะ ไม่กี่แพ็คนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ นี่เฉาก๊วยที่รักจังแช่ไว้รอลูกค้าใส่แก้วตัดขายนะคะ ส่วนแพ็คที่วางไว้บนโต๊ะก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่แพ็คเองค่ะ ตอนนี้เฉาก๊วยก็เหลือแค่นี้เองค่ะ นี่คือบูธเฉาก๊วยนะคะ รอต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะ จนกว่าจะถึงวันปิดทำการตอน 2 ทุ่มตรงค่ะทุกคน ตอนนี้เฉาก๊วยแพ็คสำหรับลูกค้าหิ้วกลับบ้านเรือเท่านี้ค่ะ นี่ก็คือร้านเฉาก๊วยนะคะ ที่รักจังมาเจอสภาพอากาศตอนเช้าวุ่นวายมากค่ะทุกคนกว่าจะเคลียร์ร้านเสร็จเรียบร้อยกว่าจะได้กินข้าวประมาณบ่ายโมงนะคะข้าวเช้าทานตอนบ่ายโมง เสร็จเรียบร้อยดี ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ ก็คงจะต้องรอช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูเฉาก๊วยเย็นๆ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วก็มาเจอฝน ฝนตกหนักมากเลยค่ะเมื่อเช้า ยังไงก็มาอุดหนุนเฉาก๊วยกันได้นะคะ ทุกคนเฉาก๊วยอร่อยๆเย็นๆรออยู่ในถังแช่ตรงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเฉาก๊วยชากังราวอร่อยๆค่ะ